เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ อืม อมเปรี้ยวหวานนะคะเพื่อนๆ เผ็ดกำลังดีอร่อยมากเลยค่ะ ไปทำกินเลยนะคะเพื่อนๆ หน้านี้ลูกดกมากออกเยอะมาก แล้วก็มีวิตามินซีเยอะมาก กินแล้วไม่แก่แน่นอนค่ะ ผิวสวยสดใส อืม แซ่บคัก มาเด้อมาเด้อพี่น้อง อร่อยเวอร์ แซ่บเวอร์ สวัสดีค่ะ การะเกดสาวขอนแก่นนะคะ เดี๋ยววันนี้เกดจะพาเพื่อนๆมาทำยำ เอ่อ ยำนี่ค่ะ ยำ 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 ยำหมากเม่า มะเม่านะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลของคนอีสานนะคะ เพื่อนๆ แซ่บๆเลยค่ะ บ่ายๆงี้นะคะ หายง่วงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะว่าจะมีเครื่องปรุงอะไรกันบ้างนะคะ เพื่อนๆ หมากเม่า มะเม่านะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ พี่สาวเกดเก็บให้นะคะ นี่เกดเตรียมไว้แล้วนะคะ เตรียมไว้แล้ว ก็จะมีเครื่องปรุงนะคะ มีใส่น้ำปลานะคะ เพื่อนๆ เตรียมไว้แล้วนะคะ ข้าวคั่ว น้ำตาล ผงนัวนิดนึงนะคะ น้ำปลาร้า พริกป่น ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ คลุกคลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอ้โห น้ำลายไหล เป็นตาแซ่บค่ะ เสิร์ฟเลยค่ะเพื่อนๆ อืม ว้าว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ อืม อมเปรี้ยวหวานนะคะเพื่อนๆ เผ็ดกำลังดีอร่อยมากเลยค่ะ ไปทำกินเลยนะคะเพื่อนๆ หน้านี้ลูกดกมากออกเยอะมาก แล้วก็มีวิตามินซีเยอะมาก กินแล้วไม่แก่แน่นอนค่ะ ผิวสวยสดใส อืม แซ่บคัก มาเด้อมาเด้อพี่น้อง อร่อยเวอร์ แซ่บเวอร์ เป็นไรไม่รู้ค่ะ ชอบกินอะไรแบบเปรี้ยวๆ แซ่บๆ เผ็ดๆ อืม หอมปลาร้า ข้าวคั่ว น้ำลายแตกเลยพี่พี่น้องเอ้ย แซ่บคัก <laughs> ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ หมากเม่า หรือมะเมา มะเม่า เกดว่ามันน่าจะเทียบกับ เอ่อ ผลไม้ต่างประเทศได้นะคะเนี่ย ค่าวิตามินซีสูงน่าจะบำรุงสายตาและผิวพรรณด้วยนะเนี่ย ถ้าลูก ถ้าลูกดำๆแบบนี้ค่ะ มันจะออกรสหวาน อร่อย ถ้าลูกเขียวๆ ไม่เขียวสีเนี่ย ออกสีแบบนี้ค่ะ จะอมเปรี้ยวหวาน แซ่บหลาย ลองไปทำกินกันดูนะคะเพื่อนๆ ทำไม่ยากเลยค่ะ หรือใครจะเอาไปตำ ตำใส่ครกนิดนึงก็ได้นะคะ เพื่อให้น้ำมันออกมาจะได้อร่อย อืม หายง่วงเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ของเกดนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ